สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะดับสิบล่างนะคะทั้งหมดห้าสูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณค่ะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ ดับสิบล่างนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะแอดลงให้นะคะ จะเป็นสูตรนะคะที่ ดับไม่ผ่านนะคะแค่หลักสิบล่างแค่นั้นนะคะเมื่อเมื่องวดที่แล้วเนี่ยลงให้ดับหลักร้อย ดับสิบบนดับหน่วยบนดับสิบล่างแล้วก็ดับหน่วยล่างนะคะ ดับผ่านหมดนะคะยกเว้นสิบล่างนะคะที่มีหลุดไปนะคะสองสูตรนะคะก็งวดที่ผ่านมาเป็นการลงเลขดับงวดแรกนะคะหลังจากที่ไม่ได้ลงมานานนะคะก็ถือว่าเป็นการคัดสูตรมานะคะแต่ก็ถือว่าเป็นการคัดพลาดนะคะเพราะว่าแอดก็คัดมาจากนะคะตัวที่เด่นนะคะตัวไหนไม่ค่อยเด่นนะคะอันนี้ก็มองตามความน่าจะเป็นเนาะ ทีนี้เขาก็ออกมานะคะที่สองหนึ่งนะคะ ก็ สุดหลุดไปสองสูตรนะคะสูตรที่หนึ่งนะคะผ่านนะคะสอง ดับ หลุดนะคะสามผ่านนะคะสี่ผ่านนะคะแล้วก็ห้านะคะหลุดนะคะในงวดนี้จะเหลือทั้งหมดนะคะสามสูตรเก่านะคะแล้วก็จะมีสูตรใหม่เพิ่มเติมให้อีกสองสูตรนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะดับมาแล้วสองร้อยสามสิบสองงวดสูตรเราใช้หลักแสนหลักพันร้อยบนสิบบน หน่วยล่าง สี่ครั้งสิบหน้า ขอโทษค่ะเดี๋ยว หลักแสนหลักพันร้อยบนสิบบนหน่วยบนสี่ครั้งสิบล่างหน่วยล่างสองครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่สอง ร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สองสองครั้ง และบวกค่าที่หกตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกแปดเท่ากับห้า ห้าบวกหกเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสองเท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกสองเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสามเท่ากับสี่ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกแปดเท่ากับห้า ห้าบวกหกนะคะเท่ากับหนึ่งนะคะเราจะได้นะคะดับสิบล่างนะคะในสูตรที่หนึ่งนะคะดับที่หนึ่งนี่เป็นสูตรเก่านะคะ สูตรที่สองดับมาแล้วสองร้อยสามสิบงวดสูตรเราใช้หลักหมื่นสามครั้งสิบบนห้าครั้งสิบล่างสองครั้งร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สองสี่ครั้ง และบวกค่าที่สี่เจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสองเท่ากับสาม สามบวกศูนย์เท่ากับสาม สามบวกสามเท่ากับหก หกบวกหกเท่ากับสอง สองบวกสี่ เท่ากับหกนะคะได้ดับนะคะที่หกนะคะสูตรที่สามนะคะดับมาแล้วสองร้อยสามสิบเอ็ดงวด สูตรเราใช้ หลักพันร้อยบนสี่ครั้งหน่วยบนหน่วยล่างสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยหน้าครั้งที่สองสองครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกค่าครั้งที่เจ็ด เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้าเก้าบวกสามเท่ากับสองสองบวกหนึ่งเท่ากับสามสามบวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสามเท่ากับสามสามบวกเก้าเท่ากับสอง สองบวกเจ็ดเท่ากับเก้าดับที่เก้านะคะสูตรที่สี่ดับมาแล้วนะคะสองร้อยสามสิบสองงวดนะคะเป็นสูตรใหม่นำเสนองวดนี้งวดแรกนะคะ หลักพันร้อยบนสิบบนสามครั้งหน่วยบนหกครั้งสิบล่าง สามครั้งร้อยหน้าครั้งที่สองสี่ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งและบวกข้างที่หก เจ็ดบวกแปดเท่ากับห้าห้าบวกแปดเท่ากับสามสามบวกแปดเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกแปดเท่ากับห้าห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกหกนะคะเท่ากับสองนะคะดับที่สองสูตรที่ห้านะคะก็เป็นสูตรใหม่นะคะ เป็นสูตรที่ดับยาวกว่าเพื่อนนะคะดับมาแล้วสองร้อยห้าสิบห้างวด สูตรเราใช้หลัก หมื่นสามครั้งหลักพันร้อยบนสิบบนสองครั้งหน่วยบนห้าครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งห้าครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สอง และบวกค่าครั้งที่หนึ่งเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสี่สี่บวกแปดเท่ากับสองสองบวกสองเท่ากับสี่สี่บวกห้าเท่ากับเก้าเก้าบวกห้าเท่ากับสี่สี่บวกสามเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกเก้าเท่ากับหกหกบวกหนึ่งนะคะเท่ากับเจ็ดนะดับที่เจ็ดนะคะครบแล้วนะคะทั้งห้าสูตรนะคะเราได้เลขดับในงวดนี้นะคะไม่ซ้ำกันเลยนะคะ ดับหนึ่งดับหกดับเก้าดับสองนะคะแล้วก็ดับเจ็ดนะคะสำหรับดับหลักสิบล่างนะคะห้าสูตรนะคะ โดยที่นะคะถ้าตัวไหนนะคะที่ติดดับนะคะแล้วไปชนกับตัวเลขที่เพื่อนๆชอบนะคะก็อย่าวิตกกังวลนะคะอย่าตัดทิ้งนะคะดับชนเด่นเรายังให้เลือกที่เด่นอยู่เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวจะตัดทิ้งไปเดี๋ยวเผื่อออกมาเดี๋ยวมันจะกลายเป็นพลาดโอกาสนะคะเสร็จแล้วในห้าตัวนี้นะคะตัวที่แอดมองว่าชนเด่นนะคะในงวดนี้นะคะ ก็คือหกนะคะกับเก้านะคะที่ชนเด่นในตัวที่แอดชอบนะคะฉะนั้นให้เพื่อนๆนะคะอ่าระวังไว้นิดนึงนะคะบางทีเนี่ยอาจจะหลุดนะคะหรือว่าอาจจะดับผ่านก็ได้นะคะอันนี้ก็เรา ไม่สามารถนะคะที่จะรู้ล่วงหน้านะคะจะรู้อีกทีหนึ่งนะคะก็ตอนผลรางวัลออกแล้วนะคะแต่ว่าถ้าตัวไหนเนี่ยที่ไปติดชนเด่นเนี่ยแอดก็ยังจะเลือกใช้อยู่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ